อ่าครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับอ่ะมื้อนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมนะครับเนาะมื้อนี้ก็ที่มีงัวงามมามาเปิดราคาอีกอีกคอกนึงก็คือว่าอยู่บ้านดงสวนผึ้งนะครับบ้านดงสวนผึ้งตำบลน้ำคำบ่ครับแม่
ค่ะ ตำบลหนองคำค่ะ
อ่า ตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้เขามีอยู่จักตัวครับแม่มื้อนี้
มีอยู่เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวเนาะเอาแม่พาพามึงพาชมนะครับมีตัวจังไดแน่
ค่ะ นี่ตัวแรกค่ะนะโคมแรกนี่ลูกลูกเพิ่นลูกตัวแม่
อ่ะ นี่บ่ครับลูกเพิ่นนี่เนาะ
ค่ะ ลูกตัวเมีย
อ่าลูกตัวเมียนี่เป็นลูกของตัวใดเนาะแม่ฮู้จักบ่
ลูกโคมโตค่ะ
อ่าลูกโคมโตนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตตรงนั้นอันนี้เขาเปิดไลฟ์ไปไหนครับแม่ครูนี่
เปิดเปิดเก้าสิบเจ็ดค่ะ
อ่าเปิดในราคาที่เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทอ่าเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะอันนี้ลูกเพิ่นบ่ครับลูกตัวที่เท่าไหร่ครับแม่
ค่ะ ค่ะ ลูกตัวแรกค่ะ
ลูกตัวที่แรก
ค่ะ ลูกตัวแรก
อ่านี่เนาะลูกตัวที่แรกที่ครับ
ค่ะ
อ่าได้จักเดือนแล้วเนาะแม่นี่ลูกนี่
ได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนเนาะอ่านี่ครับลูกเพิ่นได้สามเดือนอ่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเขาให้แล้วเนาะครับเนี่ย
ค่ะเฮ็ดเขาแล้วค่ะ
อืมนี่ครับเฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือเป็นพอบ้านๆบ่แม่เฮ็ดจังได
ค่ะพ่อพันธุ์โคมโตบามันแดง
อ๋อโคมโตบามันแดงอ่านี่ครับเนาะเพิ่นโคมโตบามันแดงมาแต่ว่าก็ถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะดีครับมึงลูกเพิ่นได้เป็นลูกตัวแม่นะลูกตัวแม่มึงแข้งขามากถือว่ามาเต็มดีครับแล้วก็เรื่องสีสันเนาะพุ่นน่ะตัวแม่แม่เพิ่นนี่ก็ถือว่ามีเครื่องบดบ่แม่หรือว่าจังได
ค่ะ ค่ะมีเครื่องบดค่ะ
อ่ามีเครื่องบดนำเนาะเครื่องบดนี่คือจังจังจังไดแน่ก่อนครับแม่
ค่ะ คอขาดำ
อ่ามี
หูดำ ปลายหูดำค่ะ
หูดำ
จิ้มดำค่ะ
อ่ามีหูดำเนาะครับเนาะปลายหูดำแล้วก็
ค่ะ หน้าขาดำค่ะคอขา
คออ่า คอขาหรือข้างหน้าขาเนาะครับเนาะมีสีดำแล้วก็จิ้มเพิ่นบ่ครับจิ้มเพิ่นกับสีดำเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจิ้มกระดำค่ะ ค่ะ
อ่านี่ครับจิ้มเพิ่นก็เป็นสีดำนํตัวนี้ก็ถือว่า
เป็น
สีสันได้ดีนะครับเนาะมาสีแดงดีแดงโดดเด่นเลยล่ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวอันเพิ่นเอิ้นเป็นอันนี้บ่แม่เพิ่นเอิ้นเป็นหู
ค่ะ ค่ะ หูก็บ่ถึงกระทบค่ะก็ค่ะ
กระทบบ่ บ่แม่นบ่ อ่าก็ถือว่าหูเป็นธรรมดาอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ หูธรรมดาอยู่
อ่าเพิ่นว่าหูธรรมดาอยู่ก็ถือว่ามาแข้งขาดีอยู่ครับสีสันมาโดดเด่นอยู่เนาะตัวนี้น่าจะสูงหลายเติบอยู่แม่นบ่แม่ฮอด
ค่ะ ร้อยสี่สิบบวกอยู่ค่ะ
อ่าประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะก็คือการวัดกับวัดจากตรงขาหน้ามันเนาะอ่าวัดจากตรงขาหน้าขึ้นมาฮอดจุดอ่าตรงข้างหลังมันเนาะประมาณร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะร้อยสี่สิบบวกบวกพุ่นละเพราะว่ามึงสีสันแข้งขาเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้เปิดไว้ราคาอยู่ที่จักบาทครับแม่
ค่ะ ค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทอ่านี่ครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทคือราคาที่เปิดไว้เนาะสามารถต่อรองได้อันนี้ถือว่าเป็นงัวลูกแรกเนาะครับ
ค่ะ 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 งวดลูกแรกท้องว่างอยู่ค่ะ
อ่า งัวลูกแรกยังท้องว่างอยู่ลูกเพิ่นได้จักเดือนก่อน
ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือนอ่าสามเดือนแสดงว่าอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิขึ้นได้ผสมรอบใหม่แล้วตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ครับเนาะอีกสักพักเพิ่นก็น่าจะขึ้นเนาะน่าจะได้ผสมรอบใหม่แล้วอ่านี่ครับตัวนี้ก็ถือว่างามเก้าหมื่นเท่าไหร่ก็แม่
เจ็ดพันบาท
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเนาะคือราคาที่เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอ้อันนี้คือคักแค่เนี่ยสิบ่ได้ใส่แว่นตามามึงบ่ติเนี่ย
อันนี้เป็นลูก
อืม
เอส เค ห้าสองเจ็ดค่ะ
เอส เค ห้าสองเจ็ด
ค่ะ
อ่าอันนี้
ได้ห้าเดือนค่ะ
อ่าได้ห้าเดือนนะครับเนาะ
อายุได้ห้าเดือน
อ่าได้ห้าเดือนอันนี้อันนี้คือแม่แม่เพิ่นเนี่ย
นี่ค่ะ เป็นกีฬาเนี่ยแหละค่ะ
อืมนี่บ่
<chuckles>
อาดนี่นะครับเนาะถือว่าให้ลูกมาส่งลูกมากะค่อนข้างจะดีครับแม่เพิ่นอาจจะบ่ทันได้สูงใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็ถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะดี
ค่ะ แม่ยังน้อยอยู่ค่ะ ค่ะ
อืมนี่บ่ครับลูก เอส เค
ห้าสองเจ็ด
เอส เค ห้าสองเจ็ด
ค่ะ
อ่าเพิ่นว่าลูก เอส เค ห้าสองเจ็ดเนาะ ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีเลยล่ะครับตัวนี้แม่กับลูก
เข้าไปหา
ลูกเพิ่น คืองามดีแต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเขาแล้วว่าแม่นี่จัง
เฮ็ดเขาแล้วค่ะ
อืมเฮ็ดเขาจนหายดีแล้วเนาะ
ค่ะ หายดีแล้ว
อ่านี่ครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเขามาสีนี่สีแดงดีแดงเด่นแดงเม็ดบักขามไว้ละแล้วก็เรื่องหนังเนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่ามาค่อนข้างจะดีเลยล่ะครับค่อนข้างจะเต็มเลยล่ะหนังอยู่ๆเลย หนังอยู่ๆหนาๆเนาะตัวนี้ นี่ครับ โอ้สีแดงเม็ดบักขามยังคักเลยล่ะตัวนี้
อืม
<laughs> อัน แล้วแม่อะไรไล่ไล่มันเขามาหากันมึงเนี่ยอ่านี่นะครับเนาะมึงกกหางโค่นหางเพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นเอาเขามาหากัน
ออกมาพี่ออกมา ออกมาพี่เร็วเร็ว เร็ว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 อยากไปหาเขาแน่แน่
แน่เอาเขามาหากันเร็วแต่ละแม่เพิ่นน่ะ
อยากไปหาเขา <chuckles> อยากไปหาเขา ไปทางพุทธหาแม่เร็ว
โอ้ยคือว่าหยังมาหาแม่เพิ่นล่ะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
นี่ครับโอ้ยนี่ครับ คันซื้อนี่บ่ต้องห่วงเลยซื้อแม่เอ้ยซื้อลูกแถมแม่นี่ตัวนี้ <laughs> นี่ครับตัวนี้ถือว่า
ได้ห้าได้ห้าเดือน
ซื้อลูกแถมแม่เลยล่ะตัวนี้นี่แม่เพิ่นเนาะ
แม่เพิ่นเชื่องเชื่อง
อืมนี่ครับ
<chuckles>
อ่าวันนี้ครบนี่เปิดวะครับแม่นี่ครบเนี่ย
ก็เปิดอยู่ค่ะ
ครบนี่เปิดอยู่เนาะ
เปิดแบงค์อยู่ค่ะ
อ่าเปิดเปิดแบงค์อยู่
ค่ะ
เรื่องราคาได้แม่ว่าจังไดตัวเนี่ย
ก็ให้เพิ่นโทรหาเอาค่ะ
อ่าเรื่องราคาจะคอยให้โทรมาถามเอาเนาะอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ค่ะ ตัวตัวแรกค่ะ ลูกตัวแรก
ลูกตัวที่แรกเนาะ
แม่ยังบ่ได้ผสม
อ่าลูกตัวที่แรกแม่ยังบ่ได้ผสมนี่ครับ
ค่ะ
โอ้ถือว่า
ลูกได้ห้าเดือน
ลูกได้ห้าเดือนเนาะลูก เอส เค ยังก่อน
ห้าสองเจ็ดค่ะ
อ่า เอส เค ห้าสองเจ็ดนี่ครับถือว่าให้ลูกมากค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะงามเลยล่ะมึงสีสันเพิ่นถือว่ามาเต็มครับตัวนี้สีแดงดีแดงเม็ดบักขามแบบก็ถือว่าเก็บเม็ดสีได้ค่อนข้างจะดีเลยล่ะเนาะแล้วก็เพิ่นบ่มีสีอื่นมาแกมเลยอ่าปกติบางตัวเพิ่นอาจจะมีลายอยู่ตรงข้อแน่เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเก็บเม็ดสีได้ค่อนข้างจะดีครับแล้วก็เรื่องหนัง
ค่ะ ค่ะ
หนังหนาๆย่นๆครับพุ่นน่ะหนังหนาย่นเนาะอายุห้าเดือนเนาะ
ค่ะ
อายุห้าเดือนอันนี้เฮาเฮามีใบมีหลอดนำบ่
ตัวนี้บ่มีค่ะ
อ่าตัวนี้บ่ได้มีเนาะแต่ว่าก็คือจากการสอบถามเพิ่นมาบ่ครับแม่
บ่มีใบ ค่ะ ค่ะ จากเจ้าของเก่าเพิ่นค่ะเพิ่นเป็นหมอผสม
อ๋อจาก อืมเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นหมอผสม
ค่ะ ค่ะ อยู่อำเภอเกษตรนี่แหละค่ะ
อืมครับนี่ครับเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมอยู่อำเภอเกษตรเด้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะดีเนาะแม่นี่ ยังท้องว่างอยู่เนาะ
ค่ะ ท้องว่างค่ะ
อ่าแม่ยังท้องว่างอยู่เรื่องราคา
เพิ่งเป็นสัดได้รอบเดียว
อืมนี่ครับ
ก็รอบหน้าจั่งสิทับ
อ๋อก็คือเพิ่นขึ้นแล้วรอบนึง
ค่ะ ขึ้นรอบหนึ่ง
อ่าเพิ่นขึ้นแล้วรอบนึงเพิ่นนะครับเพิ่นยังบ่ได้ทับเนาะ
อีกประมาณยี่ อีกประมาณสิบกว่ามื้อน่าจะขึ้น
อ่านี่ครับนับไปอีกประมาณสิบกว่ามื้อน่าจะขึ้นน่าจะได้ผสมอีกรอบต่อไปนะครับต้องก็ถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะ
ค่ะ
งามครับตัวงามเลยล่ะตัวนี้ก็เอิ้นว่าซื้อลูกแถมแม่ก็ได้นะ เพราะว่าให้ลูกมากค่ะค่อนข้างจะดีเลยล่ะตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นก็เปิดอยู่แต่ว่ากันพี่น้องที่มักที่สนใจก็ยังคอยโทรมาสอบถามมา
ค่ะ
ต่อรองราคามึงนะครับเนาะผมว่าตัวนี้เพิ่นก็ว่าเปิดอยู่อ่ะแต่ว่าคันมักก็ลองมาเมืองได้นี่ก็ถือว่าเนื้อหนังแข้งขามาค่อนข้างจะดีแล้วก็
ค่ะ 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 เต้านมกะซี่ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะมีเต้า
อ่านี่นะครับเนาะเพิ่นว่ามึงเต้านมนำพะนะ
ซี่ ค่ะ
นี่ครับนมก็ถือว่ามีซีนมปกตินะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านมก็มีซีนมปกติแม่เพิ่นก็มีซีนมก็ถือว่ามีปกตินะครับเนาะอ่ะอันนี้เฮาบ่มีตำหนิหยังนะแม่เนาะมีบ่
ค่ะบ่ค่ะ
อ่าบ่ได้มีตำหนิเนาะอ่านี่ก็คือเฮารับประกันตำหนิอยู่เนาะมื้อนี้
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
อ่าชุดนี้รับประกันตำหนิอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าบัดนี้ฟังทางนี้ติบัดเนี่ย
เพิ่นนี่แม่เพิ่นท้อง ซี วายได้เจ็ดเดือนค่ะ เข้าเจ็ดเดือนมีใบมีหลอดค่ะ
อืม อ่าตัวนี้แม่เพิ่นท้อง ซี วาย
ได้เจ็ดเดือน
ได้เจ็ดเดือน
ค่ะ มีใบมีหลอด
อ่า
ลูกนี่เป็นลูก
อ่า
เอส เค ห้าสองศูนย์มีใบ
อ่าลูกนี่เป็นเอส
ค่ะ
เค ห้าสองศูนย์
มีใบเกิดค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นใบผสมบ่แม่แม่นบ่
ค่ะเป็นใบเกิดใบผสมเขาค่ะ เป็นใบผสม
อ๋อ อ่าเป็นใบผสมเนาะตัวนี้ก็คือมีใบอ่านี่ครับลูกเพิ่นลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ที่มือคลอดล่ะค่ะ ค่ะ ลูกได้เก้าเดือนค่ะ
ลูกได้เก้าเดือนอ่าลูก
แม่ได้เจ็ดท้องได้เจ็ดเดือน
อืมลูกได้เก้าเดือน
แม่ท้องซีวาย
อ่าแม่ท้อง ซี วาย เนาะใส่ ซี วาย ใดไว้ครับเนี่ย
ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
อ่าใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้ได้เจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ ได้เจ็ดเดือน
อืม
ตรวจท้องแล้วค่ะ รับประกันท้องตอนนี้
อ่าตรวจท้องแล้วรับประกันท้องอีกนี่ครับตัวนี้รับประกันท้องท้อง
ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกดีครับอ่า
อันนี้เขาเพิ่งเฮ็ดค่ะ เขา เขาเพิ่งเฮ็ดได้อาทิตย์เดียวค่ะ
นี่ป่ะครับ
ค่ะ
อ่าลูกเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเขาเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดเขาได้แล้วสัปดาห์หนึงเด้อ
ค่ะ
อ่านี่ครับลูกเพิ่นก็ถือว่าให้ลูกมาค่อนข้างจะงามเนาะแม่แม่นี่เปิดบ่ครับแม่เนี่ย
เปิดค่ะ
เปิดอยู่เนาะเรื่องราคาล่ะครับว่าจังไดแน่แม่เนี่ย
ค่ะ ราคาก็โทรสอบถามเอาก็ได้ค่ะค่ะ
อ่าเรื่องราคาก็จังค่อยโทรโทรสอบถามเอาอีกเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึง
ค่ะ
แม่ก็ท้องแล้วเนาะอยู่
แม่ท้องได้เจ็ดเดือนท้องซีวาย
อ่าท้องได้เจ็ดเดือนท้อง ซีวาย
ค่ะ
ศูนย์เก้าหก
ค่ะ
เป็นท้องที่เท่าใดครับเนี่ย
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองอ๋อ
ตัวนี้ลูกตัวแรกค่ะ
อืมแสดงว่าลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกนี่ครับเพิ่นให้มาสีสันมากอะค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะโดดเด่นได้ละเรื่องแข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาดีมาเต็มอยู่นะครับเนาะตัวนี้ก็เฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยลูก
ค่ะ ค่ะ
เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะ
ค่ะ
อ่ามีใบมีหลอดผสมให้นำ
มีใบมีหลอดผสมให้นำ
อ่ามีใบมีหลอดผสม
ค่ะ
ฟังลูกลูกตัวแรก
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เพิ่นก็มีใบมีหลอดผสมให้นำคือกันเนาะนี่ครับ
ค่ะ ประกันท้องให้นำค่ะ
รับประกันทองให้อีกนี่ครับรับประกันทองให้นำเนาะเรื่องมึงครับมึงบันไทยเพิ่นก็ถือว่าบันไทยใหญ่ดีครับบันไทยใหญ่กกหางโคตรหางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะคุณถือว่าค่อนข้างจะมาดีมาเต็มเรื่องสีสันนี่บ่ต้องห่วงครับให้มาดีอีหลีตัวนี้
ค่ะ
<laughs> อ่ะสีนี่สีแดงดีแดงเม็ดบักขามเลยเหรอเนาะครับเนาะอ่ามึงสำหรับพี่น้องที่มักงัวสไตล์นี้นะครับเนาะก็ลองโทรมาสอบถามราคากับเพิ่นมึงได้เพิ่นว่าเปิดแบงอยู่เปิดแบงให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปเลี้ยงไปเป็นแม่บอกไปขยายพันธุ์นะครับเนาะ
ค่ะ
หมดไปแม่หรือมีคมใดอีก มีกัดพร้อมบ่
เอากัดบ่
น่ะมีกัดพร้อมบ่
ขายกัดเหรียญนะกัดกับหูเด้กัดกัดกับลูกตัวแรก <laughs> ค่ะทับซีไว้ไว้บ่ค่ะขายลูกคนไปแล้วค่ะนี่ตัวในที่สองในทองนี่
อ่ากัดกับมีลูกนำบ่ครับ อันใดคือลูกเพิ่น อ๋อ ตัวที่สองอยู่ข้างในท้องเพิ่น
ได้เจ็ดเดือนค่ะ
ได้เจ็ดเดือน
เป็นทับซีไว้มีใบมีหลอดค่ะ
อ่าทับซีไว้ได้ไว้ครับเนี่ย
ซีไว้ศูนย์เก้าหกค่ะ
อ่าทับซีไว้ศูนย์เก้าหกเนาะอันนี้เป็น
ค่ะมีมีใบมีหลอดให้เจ็ดเดือนค่ะรับประกันทอง
อ่ามีใบมีหลอดให้ อ่าครับมีใบมีหลอดให้เนาะได้เจ็ดเดือนแล้วใส่
ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้รับประกันทองเนาะ
ค่ะรับประกันทองค่ะ
อืมอันนี้เปิดหลายปานใดครับแม่แต่
เปิดหกหมื่นห้าค่ะ
อ่าเปิดราคาอยู่ที่หกหมื่นห้า
ทองได้เจ็ดเดือน
อ่าทองได้แล้วเจ็ดเดือนนะครับเนาะนี่เพิ่นรับประกันทองเลยเพิ่นว่าเอาพี่น้องที่มักงัวกัดนั้นกัดนี่เนาะแม่เนาะแม่นบ่อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นกัดบ่ครับเนี่ย
กัดค่ะแองกัดค่ะ
อ่าอันนี้เพิ่นเอิ้นแบงกัดเนาะครับเนาะแบงกัดหรือแองกัดเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นกับเอางัวบามันนะงัวบามันก็คือ
แมงกัด ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
ค่ะใส่ลูกตัวก้อนกับลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกขายไปค่ะลูกงามค่ะแดงออกแดงดำ
อืม อ๋อ อ๋อออกแดงดำ
ขายขายไปเก้าหมื่นลูกแม่มันตัวแม่
ปาด อ๋อนี่ครับ
ขายไปเพิ่งอาทิตย์เดียวค่ะเพิ่งขายไปอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเพิ่น ครับผมอันนี้คือเพิ่นเพิ่งแยกลูกไป
ค่ะ
อ่าเพิ่งแยกลูกไปเนาะขายไปเก้าหมื่นกว่าบาทติโอ้ถือว่า
ค่ะ ตัวงามค่ะเนื้อหนังดี
อืมครับอ่ะถือว่าเนื้อหนังดีเนาะเพิ่นว่าให้ลูกมากก็ค่อนข้างจะดีทีอ่ะก็ถือว่าพี่น้องที่มักนะครับเนาะที่มักที่ชอบตามที่บ่าวเข้มมาไทยให้พี่ให้น้องเฮาได้มึงนี่ก็เอาวันนี้แม่วันนี้กันผู้ใดสนใจเลยครับมีช่องทางการติดต่อบ่
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
สามเก้าแปดสามค่ะ
สามเก้าแปดสาม
ค่ะ
อ่าหรือว่าเมื่อมึงตัวจริงอยู่ที่บ้านไหนก็แม่
ดงสวนผึ้งค่ะ
อ่าบ้านดงสวนผึ้ง
ตำบลน้ำคำ
ครับ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่านี่นะครับเนาะก็คือตามรายละเอียดที่คุณแม่เพิ่นได้บอกไว้นะครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาชมตัวจริงก่อนค่ะ
ก็คือ อ๋อเพิ่นว่าเน้นให้มามึง
ค่ะ
ตัวจริงก่อนอ่านี่นะครับเนาะเน้นให้มามึงตัวจริงก่อนก็จะดีกว่าเพิ่นว่าเนาะแต่แต่ว่าที่ว่าเปิดราคานี่สามารถต่อรองได้คู่ตัวอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะต่อรองได้ค่ะถูกตัวมีรถรับส่งอยู่ค่ะ
อ่านี่ครับ อ๋อมีรถรับส่งให้พร้อม
ค่ะส่งไก่ไก่ก็มีรถรับส่งค่ะ
อ่า ไก่ไก่มีรถรับส่งให้แต่ว่าราคานี่สามารถต่อรองได้คู่ตัว
ค่ะ ค่ะได้ทุกตัวค่ะ
อ่านี่ครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงนี่ตัวนี้โอ้ถือว่าให้ลูกมากค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะงามเลยล่ะอ่ะนะครับเนาะวันนี้พี่น้องที่สนใจก็มึงได้ติดต่อได้ตามรายละเอียดหรือว่ามามึงตัวจริงได้นะครับเนาะตามที่คุณแม่เพิ่นได้บอกไว้สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ